สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ นะโมเฮ็ดหยังครับ
กินน้ำแข็งใสครับ
เป็นตาแซ่บแท้ จักบาทครับน้ำแข็งใส
2 บาทครับ
อ้าว คือถูกแท้ <laughs> 2 บาทหนึ่งบ่ครับ
ครับ
โอ้ย คือถูกแท้ เอาชิมให้พี่น้องเบิ่งดูซั่นน่ะ มันแซ่บบ่
แซ่บบ่โบ
แซ่บแล้วเบ้อ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บคักแท้ 2 บาทว่าติ อีกจักคำให้พี่น้องเบิ่งดู เอ้า เป็นจั่งใดบัดนี้ ถูกใจหลาย ฮ้อนๆ จั่งซี้ โรงเรียนปิดแล้วบ่ครับ
ครับ
สิเปิดยามใดล่ะครับ <laughs> โรงเรียนก็บ่มีกำหนดเปิดเนาะ จักสิเปิดยามใดพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ไปโรงเรียนครับ
บ่ได้ไปบ่ครับ
ครับ เป็นวันหยุดครับ
เป็นวันหยุด ครับ
ปิดเทอมครับ
ปิดเทอม โอ้ ยามใดเพิ่นสิเปิดให้ล่ะบาดทีนี้ 2 เดือนเปิดบ่น้อ นักเรียนก็ลืมวิชาแล้วพี่น้อง ให้จักคำให้พี่น้องเบิ่งดู ก่อนสิสวัสดีพี่น้อง ปาดโธ่ โธ่ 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 ปาดโธ่ 2 บาทเพิ่นแหม คือได้หลายแท้ มันแม่น 2 บาทอีหลีอยู่บ่ ตั๋วพี่น้องเด้อนี่ ไผมาล่ะ อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องก่อน เจอกันใหม่เด้อครับ คาปากอยู่เฝ้า เอาเว้าบัดนี้
เจอกันใหม่ดูครับ